พระคู่พระบารมีศรีสยาม ดังพระนามสิริกิติ์องค์มิ่งขวัญ เฉลิมราชครองรัฐเคียงราชัน เป็นมิ่งขวัญปิ่นหทัยในใจชน พระเสด็จเคียงคู่ภูวนาถ ภูมิพลมหาราชทุกแห่งหน สรรพสุขก่อเกื้อเพื่อปวงชน ใต้เบื้องบาทยุคนราชร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัท JSL Global Media จำกัด
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย สีกันรั่วซึมลูฟซิลจาก TOA เครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ปรุงสำเร็จ พัดลมมีรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลง เพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาว สุดยอดครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย สำหรับนักสู้ฝันที่ชนะประจำสัปดาห์ของเรานะครับ ทางรายการของเรานั้นจะมอบเงินรางวัลให้ 10,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน จะมอบเงินสนับสนุนสมทบให้นักสู้ฝันอีก 10,000 บาท รวมทั้งหมดเป็น 20,000 บาทครับ และในวันนี้ต้องขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมครับ สวัสดีครับ มาให้กำลังใจนักสู้ฝันของเราทั้ง 5 ท่านในค่ำคืนนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ และไปพบกับหัวหน้าทีมทั้ง 3 ท่านในค่ำคืนนี้ครับ พี่เป็กกี้ศรีธัญญา น้องเกรซกาญจน์เกล้า และพี่บอลเชิญยิ้มครับ สวัสดีครับ เสื้อผ้าสวยมาก สีแดงแรงฤทธิ์
ครับ
เป็นคนปากมาก
ไม่ธรรมดา วันนี้น้องเกรซสวยจังเลยอ่ะยืนหน่อยยืนหน่อยดูชุด
เปิด
จริงเหรอ
เสื้อผ้าหน่อย
อย่าให้นี้รองเท
โอ้โหตายแล้วเอ
โอ้้
เป็นไงคะ
มี่ก็เอมี่เฮ้อ
costume รายการ
นี่
เอ
เราจัดเต็ม้
เฮ้ย
ย
ไหมคะ
แต่เกสนี่ต้องชื่นชมเขานะคุณผู้ชมคือมองในทีวีเนี่ยคุณผู้ชมว่าสวยอยากให้เห็นด้วยตาเปล่า
ทำไมครับ สวยไหม
สวยมากยิ่งถ้าส่องกล้องจุลทรรศน์นะคิดว่าจะสวยกว่านี้
คนไม่ใช่
นี่
เอ๊
พยาธิ
คนนะไม่ใช่แบคทีเรียจะบ้าเหรอ
ะ อ๋อ
เขาสวยจริงๆ
สัปดาห์ที่แล้ว ครับคุณผู้ชมครับน้องเกรซทีมของน้องเกรซชนะไป
ใช่
เป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้น้องเกรซคิดว่าจะชนะอีกไหมครับ
เกรซคิดว่าไม่ว่าใครจะชนะค่ะเราอยู่ตรงนี้เรานั่งในที่ของคนสานฝันทั้งนั้นซึ่งคนที่เหมาะสมก็มีแค่1
ครับ
ใน 5เท่านั้นตรงนี้แหละมันก็มีบางวีคนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะให้ทั้งหมดเลยเหมือนกัน
ครับผม ให้เขาไปใ
ใช
อ่
ใช่คืออย่างนี้จันทร์พันดาวน่ะอยากให้มา
ช่ไหม่
ครับ
คือทุกคนมาก็มีเรื่องมี story มาแต่ว่าทีเนี้ยคุณก็ต้องมีฝีมือด้วย
ครับ ถูก
ใช
ต้อง
ต้องนะฮะ
่
เฉียบจริงๆอ่ะ
ครับเอาละครับและวันนี้มีนักสู้ฝัน5ท่านด้วยกันมาให้กำลังใจพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ
เอาแล้ว
พี่บอลครับเปิดโอกาสให้พี่บอลเป็นท่านแรกว่าจะฟังเรื่องของใครครับ
ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะฮะ มีน้องโบใช่ไหมมีคุณนัทคุณพลอยคุณกันคุณแม็กคุณพลอยน่าคุยสุด
ตกลงจะคุยกับใคร
เอาเนี่ย
คิดถึงเมียคิดถึงเมียเครียด
ฮะ
คิดถึงเมีย
คิดถึงเมีย
เลยอยากคุยกับเขา
เมียเก่าเมียเก่าเรียกแก่เมียแท้เรียกที่รักเมียน่ารักเรียกอีหนูเมียมีเรียกตุ๊ด
คุยกับใคร คุยกับใคร
จะมีใครนอกจากกัน
มานี่เอาผมให้น้องกันด้วยครับ น้องกันครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ใช่ใช่ไหม
สวัสดีครับผมกันนะครับอายุ22นะครับชื่อนายบุญยฤทธิ์จันเพ็งครับ
อย่าไปข้ามสิใช่ใช่ไหม
ฮะ
ใช่สิ
ใช่ใช่ไหม
น้องกันครับทำไมถึงมาออกรายการจันทร์พันดาวเพราะอะไรฮะ
จริงๆคือจะบวชนะครับจะบวชสิ้นปีนี้
เดี๋ยว จริงๆนี่จริงๆนี่คือจะบวช
ฮะ
ใช่ตั้งใจจะบวชปีนี้คือถ้าได้เงิน 20,000เนี่ยจะไปบวช
ใช่หรอ
วัดอะไรวัดอะไร
ไง ที่โคราชครับ
อ๋อที่โคราชโคราชบ้านเองคน
ใช่ที่บ้านเกิด โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันแต่แกมาบ้านฉันห่อข้าวมากินเองที่
อ๋อคนโคราชบ้านเองถ้ามาไม่ต้องเกรงใจกันแต่ถ้ามาบ้านฉันให้ขอห่อข้าวมากินเอง
ใช่ ห่อข้าวมากินเองไม่มี
ความตั้งใจคืออยากจะบวช
ใช่ครับ
ปลายปีนี้
ก็อยากจะบวชแล้วครับก็ถ้าเหลือก็จะส่งน้องเรียนมีน้องสองคนน้องชายอยู่ม.4 ส่วนน้องสาวเนี่ยกำลังขึ้นป.6 คือ
คือกันน่ะตั้งใจจะบวชอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จะชนะหรือไม่ชนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวบวชอยู่แล้ว
ถามนิดนึงหล่อนบอกหล่อนจะไปบวชหรืออยู่
ใช่ครับบวช
แล้วหล่อนเป็นอย่างนี้หล่อนไปบวชได้ยังไงหรือว่ายังไง
คือตั้ง เป็นอย่างนี้นะพี่แต่ว่าตั้งใจจะบวชคือจะบวชจริงๆถือศีลภาวนาจริงๆสำรวมได้พี่
การเธอจะสำรวมได้จริงๆไหม จริงไหม
ใช่ใช่
เพราะ
เฮ้ยแต่
สำรวมได้
ว่าเธอดูแรดมากอะบอกก่อนเลย
ผมรู้กาลเทศะพี่อันนี้คือสนุกสนานกับเพื่อนๆผู้ฝูงให้แบบมีความสุข
ไม่คืออย่างนี้
อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม
ใช่แต่ว่าถ้าถือจริงๆกฎเกณฑ์ผมเป็นคนมีระเบียบสูงนะพี่ถ้าเข้ากฎเกณฑ์นี่ผมก็จะทำตามที่เขาแบบ ให้ทำให้อยู่ในศีลในธรรมอย่างเงี้ยคือตั้งใจจะบวช
ทำไมกันถึงอยากบวชเพราะอะไร
เพราะว่าเกิดเป็นผู้ชายครั้งหนึ่งแล้วพี่มันก็ต้องแบบว่าทดแทนพระคุณท่านที่ให้กำเนิดเรามา
ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้สำคัญ
อย่างเงี้ยครับ
เยี่ยม
ที่สุดเลยนะครับมีอะไรอยากจะบอกน้องๆหลายคนไหมที่รู้สึกแบบอึดอัดหรือคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบเนี้ยหลายท่านที่รู้สึกปิดกั้นในความที่เป็นตัวเราแบบนี้
ก็จริงๆไม่ได้สนับสนุนนะครับคืออยากจะเป็นอะไรก็เป็นแต่ขอให้เป็นคนดีของสังคมคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่ว่าเลือกที่จะเป็นคนดีและทำดีได้
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยยอมรับในความเป็นตัวตนของตัวเองและทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะฮะชีวิตประจำวันของการทำอะไรครับ
เป็นนักร้องนะครับนักร้องรับจ้างงานบวชงานแต่งอะไรเขาจ้างก็จะไป
เพลงเร็วเพลงช้าครับกัน
ถนัดเพลงเร็วครับแดนๆเลยพี่
แดนแดน
เดินแดน
แดนเลยเอาสิอยากรู้ว่าแดนเป็นยังไง
เนี่ย
music
จริงๆเพราะฉะนั้นอะไรพี่ซีอะไรคะ
ฉันชอบ
ออกหนัก
เอาละครับเพราะฉะนั้นคำถามนะฮะทั้ง3ท่านจะเลือกหรือไม่เลือกครับ ท่านแรกเท่านั้นเองนะฮะท่านแรกเท่านั้นเองนะครับเหลืออีก4ท่าน ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ คำตอบนะครับ ตอบครับ เลือกนะครับ เลือกทั้งสองท่านเลยอีกแล้วพี่เป็กกี้ก่อนทำไมครับ
ชอบแค่เดินออกมาก็โอ้โหเอวควงสว่านออกมาเลยอะแล้วคิดดีคิดดีก็คือว่าอยากบวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่หลังจากบวชแล้วก็ต้องดูแลน้องๆ
ครับ
จิตใจเนี่ยสำคัญเลยอันดับหนึ่งพี่เชื่อว่ากันเนี่ยเป็นคนจิตใจดีคือเป็นมนุษย์ทางบวกอะเขาบอกว่าบุญเนี่ยนะมันจะมาในเมื่อเราคิดบวก
ครับ
ใช่
พี่เห็นกันตรงเนี้ย
มีเลือดบวก
กันคนหนึ่งเลยอะที่เป็นคนมีบุญเพราะว่ากันคิดบวกค่ะนะมีบุญ
พี่บอลล่ะครับ
ถามว่าเดินออกมาเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยเพราะสะดุดอย่างแรกคือสะดุดละ เขาทำอะไรให้เราได้เห็นละ
สะดุดล้ม
สะดุดล้มใช่ครับผม ออกมาเนี่ย
เนี่ยแล้วที่ทำกับคนอื่นนะทำได้นะที่คนอื่นทำบ้างนะ
เขารู้สึก
จริงๆเนี่ยพอเวลาคนอื่นเขาจะพูดก็ต้องไปพูดแทรกพูดแซงแต่พอเวลาเขารู้สึกไงมั่ง
คือ ผม ไม่หยุดตบนะ
เราจะรู้
ดีมากให้พี่ได้เยี่ยมคือออกมาเนี่ย เขาสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้มีของ แล้วสิ่งที่กัน กำลังจะทำเนี่ย คือการบวช แค่ได้ฟังนะ รู้สึกว่าอยากร่วมบุญด้วย นะฮะขอให้ทำให้ดีบวชกี่วันครับ
บวช1 เดือนเลยครับ
บวช1 เดือน
โอ้ยอนุโมทนา
เก่ง
วิสาธุ
สาธุเลยแต่ตอนนี้ นะฮะน้องกันจะเลือกใคร อยู่ที่ตัวเองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีผลนะครับคิดดีๆนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับน้องกันจะเลือกพี่เป็กกี้หรือพี่บอลครับ คิดดีๆนะฮะ คำตอบนะครับคำตอบนะ ตอบครับ
ผมขอเลือกพี่เป็กกี้ครับ
เลือกพี่เป็กกี้นะครับ ยินดีด้วยฮะอยู่ทีมพี่เป็กกี้เลยครับไปเลยโอเคนะฮะและท่านต่อไปเชิญน้องเกรซครับ
ขอรับฟังสาวสวยค่ะ
น้องนัทเหรอ
เขาก็สวยทุกคนแหละ
คน
ไม่ใช่ก็แล้วแต่ครับผมชอบผู้หญิงนี้เป็นผู้หญิงยิ่งใหญ่ดี
ใครครับใครครับ
น้องพลอยค่ะ
เชิญน้องพลอยครับ สาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะชื่อวารุณีชัยคงค่ะอายุ 22 ปีค่ะคือเงินที่อยากได้ค่ะก็คือจำนวนไม่ว่า จะเริ่มต้นหรือจนถึงเงินรางวัลสูงสุดอะหนูอยากได้ไปเติมของในกระเป๋ายากู้ภัยของหนูว่าให้มันเต็มผ้ากอซหรือสำลีหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์
การแพทย์อะ
การแพทย์หนูเป็นหมอเหรอหรือว่า
หนูไม่ใช่หมอแต่หนูเป็นอาสากู้ภัยอะค่ะซึ่งหนูอยากได้ของมาเอามาเติมไว้คือความจริงเขามีของมูลนิธิอะค่ะพี่แต่ว่าหนูคิดว่าของมูลนิธิอะคือไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้บาดเจ็บในพื้นที่ของหนูอะค่ะซึ่งหนูก็เลยอยากได้เพิ่มมาเติมอะค่ะ
หนูอยู่หน่วยไหนพยาบาลหรือว่า
หนูอยู่ฝ่ายปฐมพยาบาลค่ะอุบัติเหตุหรือว่าบาดเจ็บทั่วไปค่ะ
คือปฐมพยาบาลเป็น CPR ได้
ใช่ค่ะ
อยู่เขตไหนคะอะไรคะ
อยู่ลำลูกกาค่ะมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรค่ะ
ทำไมน้องพลอยถึงเลือกทำเป็นอาสาสมัครกู้ภัยคะ
จุดเริ่มต้นของหนูคือหนูเริ่มเรียนปวชค่ะแล้วหนูเรียนไม่จบด้วยหนึ่งทำงานด้วยแล้วก็บวกกับความเกย์ค่ะเกเรคือด้วยติดเพื่อนด้วยค่ะแล้วบางทีถ้าเราทำงานกลางคืนตื่นเช้ามาแล้วก็เหมือนกับไปเรียนไม่ไหวแล้วค่ะพี่ตกไปหลายตัวค่ะก็เลยลาออกมาไปเริ่มจากเป็นสมัครเป็นแม่บ้านโรงพยาบาลเขาอาวุธป .6 แต่เรามีม .3 นะคือหนูไปยื่นแล้วเขาบอกว่าเขารับในตำแหน่ง ผู้ช่วยเหลือคนไข้คือหมายถึงว่าตำแหน่งที่คอยดูแลคนไข้ค่ะที่ไม่ใช่พยาบาลหนูก็เลยก้าวสู่จุดนั้น
ก็คือหนูได้เห็นจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นก็เลยทำเรื่อยมาเมื่อกี้เล่านะครับคุณผู้ชมครับน้องติดศูนย์เยอะไม่ได้จบสุดท้ายกลับมาตั้งใจหาเงินตอนนี้
หนูก็เริ่มจากกศนพอจบกศนหนูก็ตอนนี้หนูได้เรียนแล้วหนูเรียนป.ตรีได้แล้ว
อ้าวโอเคนะฮะปรบมือให้หน่อยนะครับ คือสิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชม คือผมประทับใจอย่างหนึ่งในเรื่องของคนเราเนี่ยเวลาผิดพลาดอะไรเรายอมรับมัน
แน่นอน
เรายอมรับมันและเรียนรู้จากมันคุณผู้ชมครับถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆคุณต้องลงมือทำอะไรใหม่ๆถ้าคุณไม่ทำอะไรใหม่ๆผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบเดิมเอาล่ะคำถามน้องเกรซครับเชิญ
คือถือว่าเป็นนักร้องแบบว่าร้องไนท์คลับหรือว่าร้องตามบาร์หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตอนนั้นรับอีเวนต์ตามงานนอกเฉยๆค่ะพี่เกตงานบวชงานแต่งอะไรแบบนี้ค่ะ
เพลงแนวไหนคะ
ตอนนั้นเป็นเพลงลูกทุ่งอะค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ถ้ามาสมมุติพี่เกรซเลือกหนูจะร้องเพลงประเภทไหนคะ
สากลค่ะ
เฮ้ย
เพลงสากลเหรอ
ร้องเพลงสากลเลยเหรอ
ค่ะ โทษนะคะหนูเป็นคนไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบโง่มากในเรื่องภาษาอังกฤษของหนูมันเป็นเพลงแรกที่หนูแบบฟังแล้วมันติดหูเราเอามาร้องดีกว่าแล้วเหมือนอารมณ์ของศิลปินที่หนูเอาเขามาร้องค่ะเขาแบบอินมากอะพี่
ก็เลยเลือกที่จะร้องเพลงสากล
ใฝ่อะเด็กมันใฝ่อะ
แต่แบบถามความหมายอะไรเงี้ยหนูไม่รู้นะ
ไม่รู้จริงๆ
หนูไม่รู้ความหมาย
นี่ต้องถ้าภาษาอังกฤษต้องถามพี่บอล
เก่งมาก
เก่งมาก
เดี๋ยวไปเรียนกับพี่ไปเรียนกับพี่ฮะ
มะม่วง
Mango
มะม่วงน้ำดอกไม้
Mango mango water flower
มะม่วงฟ้าลั่น
Mango in the sky เนี่ยเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เฮ้ย บ้าบอ
ชอบอ่ะชอบบุคลิกพลอยจังเลยอ่ะเป็นแบบคล่องแคล่วเนาะ โชคดีที่หนูอ่ะไปอยู่ในจุดที่แบบหนูเกเรหนูแบบไปอีกด้านหนึ่งแล้วหนูดึงตัวเองกลับมาได้เร็วแล้วตอนนี้มาเรียนแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นด้วยหลังจากทำเพื่อตัวเองแล้วหนูเท่มากเลยก่อนอื่นปรบมือให้ก่อนเลยเท่จริงๆ
เอาละฮะ
เท่จริงๆ
คำถามนะฮะน้องเกรซและพี่บอลนะฮะจะเลือกหรือไม่เลือกครับ เอาละ ต้องบอกว่าเป็น นักสู้ฝันอีกคนหนึ่งที่ character ชัดเจนมากนะฮะ คำตอบนะครับ ตอบครับ เลือกทั้งคู่เลย ทำไมครับน้องเกรซ
อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเขาบอกว่าเขาชอบร้องเพลงสากลเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ถนัดเรื่องอะไรเกเชื่อว่าสิ่งนี้เกจะสามารถเติมเต็มได้มันคือสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัดแล้วเราสามารถที่จะเติมให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิทธิ์ มาอยู่ที่น้องพลอยแล้วเพราะฉะนั้นน้องพลอยจะเลือกใครครับ คิดดีๆนะฮะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับคำตอบนะฮะ น้องพลอยจะเลือกใครครับ
พี่เกรซค่ะ
พี่เกรซนะครับ บอกแล้วแน่นอนยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้องพลอยอยู่ทีมของพี่เกรซได้เลยนะครับ
เยี่ยม
นะฮะ โอเค
พี่ถูกแล้วลูก
มาถึงนะฮะเหลือพี่บอลอยู่ท่านเดียว
อ้าว
พี่บอลอยากฟังเรื่องของใครคะ
แล้วแต่
ขออนุญาตเลือกฟังนะคะน้องโบค่ะน้องโบ
น้องโบนะครับมาเลย
แข็งแรงขึ้นนะวันนี้น่าจะแข็งแรงขึ้นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณิษฐากุมภาการ ชื่อเล่นชื่อน้องโบ อายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร
คุณพ่อขับรถส่งของค่ะ
ของที่ว่าคือ
หลังคาค่ะ เป็นหลังคา
เป็นวัสดุก่อสร้าง ครั้งที่แล้วบอกคุณแม่มีอาการป่วย
คุณแม่สายตาไม่ดีค่ะ เหมือนตาเป็นต้อค่ะ
เป็นต้อ ตอนนี้ยังถือว่าเป็นต้อลมอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ไปรักษาพาคุณแม่ไปรักษาไหมคะ
ยังค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่พา
ทางบ้านไม่มีเงินค่ะเลยไม่ได้พาคุณแม่ไปรักษา
ก็เลยทำการประกวดร้องเพลงไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เพื่อหาเงินไป
จ้ะ
สมทบทุนนะคะ
เห็นบอกว่าเคยร้องเพลงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นจนถึง
ตี 1ค่ะ
ตี 1คิดว่าได้เงินเท่าไหร่ครับ
1,500
คิดว่าเท่าไหร่ครับพี่บอล
1,000อะ
น้องเกรซล่ะครับ
1,000
ได้เท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
ฮะ
ฮะ
20 บาทเท่านั้นเอง
อะไรอ่ะ
ทำไมเขาถึงให้20 บาทอันนี้อยากรู้
เออ
อันนี้เป็นทิปของแขกอะค่ะ แล้วแต่แขกว่าใครจะให้ไม่ให้
เขามีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้เพราะว่า
คือไปแล้วไม่มีค่าตัวอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าสมมุติว่า
คือไม่ใช่นักร้องจ้าง
อ๋อ
คือเราขึ้นไปแล้วก็เดินสมมุติเราร้องเพลงจบแล้วเนี่ยก็อยู่ที่แขกว่าเขาอยากจะให้ทิปหรือไม่ให้ทิป มันอยู่ที่ตัวเขาเอง
อ๋อ เคยทำแบบนี้
หรือบางงานแล้วแต่
เข้าใจโบเคยทำแบบนี้เมื่อก่อนพี่เป๊กเป็นนักร้องงานนอกเหมือนกัน
อืม
ไปร้องเพลงในบาร์นะแล้วเขาก็จะมีเด็กอย่างเงี้ยมากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่คะหนูมาขอร้องเพลงหน่อยเว้นแต่วงดนตรีนะบางวงเขาก็ไม่ให้ร้องนะแต่ของพี่เป๊กเนี่ยพี่เป๊กให้ร้องแล้วก็เชียร์ว่าน้องเอาไปทำทุนการศึกษานะ
ครับ
ครับ
ดีกว่าเด็กไปลักขโมยคุณจริงๆนะน่าจะสนับสนุนหน่อยถ้าเกิดน้องไปร้องที่ไหนอะเปิดโอกาสให้น้องร้องเจอกันก็ถ้าไม่ลำบากนะก็ให้ทิปสักหน่อยนึงเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงตัวเองคนเดียวเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่
ใช่นะมันเป็นการ
นะดูแลที่บ้านด้วย
เหมือนขายงานศิลปะเนาะขายงานศิลปะแลกเงินนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องโบนะฮะสู้ๆจริงๆเพราะสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือทำเพื่อ
ทำเพื่อคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะ ให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่สบายค่ะ
คำถามครับ คำถามนะครับคำถามอยู่ที่พี่บอลแล้วนะ
นาฏศิลป์ด้วย
ว่าตกลงแล้วพี่บอลจะเลือกหรือ ไม่เลือกครับ เหลืออีก2คนนะ ตอบครับ
เลือกครับ
เลือกนะครับ
ผมคิดว่าเด็กคนนี้เอาเหอะ น่าจะมีอะไรดีที่เราเลือกเข้ามาแล้วรู้สึกว่าผมไม่เสียดายนะ
เอาละฮะ งั้นแสดงความยินดีด้วยครับอยู่ทีมของพี่บอลนะครับ ขอเชิญอีก2ท่านมากลางเวทีเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรเพราะยังไงแล้วเนี่ยรายการของเรายินดีต้อนรับนักสู้ฝันเสมอเป็นยังไงบ้างเอาแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายวัชรินทร์สุนทรานะครับผมชื่อเล่นชื่อแม็กซ์นะครับผม
น้องแม็กนะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทกุลณัฐโรหิตเสถียรอายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดอินทารามค่ะ
นอกจากเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วเนี่ยน้องนัทยังทำอะไรอื่นอีกครับ
หนูก็มีรับอีเวนต์ร้องเพลงงานแต่งงานบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะวันนี้ทั้งสองท่านนะฮะสามารถกลับมาในรายการจันทร์พันดาวได้อีกกี่ครั้งก็ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะที่มาร่วมรายการของเรานะครับสู้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก โอ้นะแต่ละท่านก็มี character ที่น่าสนใจนะสรุปกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับทีมของพี่เป็กกี้นะครับได้น้องกันไปนะครับส่วนทีมของน้องเกรซนะครับได้น้องพลอยไปและทีมของพี่บอลนั้นได้น้องโบไปนะครับและช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้ครับคือคุณวรารัตน์โมรดานะครับจากปทุมธานีนะครับเขียนเข้ามาว่าความลำบากอย่างไรที่ว่าแน่ ก็ยังแพ้ความมุ่งมั่นขยันหา แม้เหงื่อใครจะไหลท่วมกายา ก็จงฝ่าฟันไปไม่หวั่นเกรงนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาในรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝันครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า กันจันทร์พันดาวหิวน้ำดื่มตาสิงจังเลยจ้า
สุดยอดครับ
ใจถึง
ภูมิใจมากจริงๆ
หางเครื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตามาไล่แม่แป้ง